ครับสวัสดีครับ ท่านผู้สนใจใฝ่ธรรม ที่จะไม่เกิด ครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับเราได้พูดกันถึงเรื่องว่าคนเรา พูดกันมาแต่โบราณเป็นสำนวนว่าเลือกเกิดไม่ได้ แต่ผมได้เรียนไปแล้วว่าเราเลือกเกิดได้ครึ่งหนึ่ง เลือกเกิดได้ครึ่งหนึ่งก็ทบทวนกันหน่อยก็คือเลือกจะไปที่ดีหรือที่เลวได้นะ อันนี้ท่านผู้ชม ถ้ายังไม่ได้ฟัง ตอนก่อนหน้านี้ก็ไปย้อนกลับฟัง นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะมาขยายความต่อว่าการเกิดของเราเนี่ยนะครับ มันก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรมกฎแห่งกรรมเขียนแบบนี้ว่ากรรมจะส่งผลให้เรามาเกิด หลังจาก เราเกิดแล้ว นะก็จะมีกรรมสนับสนุน จากสภาวะที่เราเกิดแปลว่าอะไรครับแปลว่าเกิดมาดีอยู่สุขสบายโหกรรมสนับสนุนให้สุขสบาย แต่เกิดมาลำบากยากแค้นโอ้โห กรรมตามมาสนับสนุนให้ลำบากยากแค้นนี่คำว่าสนับสนุนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ดีเสมอไปมันอยู่ที่ตั้งต้นมาเนี่ยเป็นอย่างไร และอันที่สามเรียกว่ากรรมเบียดเบียนกรรมเบียดเบียนนี่เป็นไงเกิดมาดี แต่เบียดเบียนให้ลำบากลง เกิดมาแย่แต่เบียดเบียนให้ดีขึ้นอ่านี่ต้องเข้าใจนะศัพท์ภาษาเนี่ยส่วนข้อสุดท้ายก็คือกรรมตัดรอนอันนี้เกิดมาดีพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย เกิดมาดีมากลำบากสุดๆนะหรือเกิดมาลำบากสุดๆโอ้พลิกมาดีมากแต่ทั้งสิ้นทั้งปวงเลยครับกรรมที่เดินต่อไปข้างหน้าอยู่กับปัจจุบันขณะที่เราจะทำนะครับเรียนย้ำแต่ประเด็นที่ผมทิ้งค้างไว้นะฮะเมื่อตอนก่อนก็คือว่า เราเนี่ยเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกไม่เกิดได้ เพราะการอุบัติขึ้นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเพื่อสอนเรื่องนี้เป็นเป้าหมายหลักเป็นหน้าที่หลักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทีนี้เนี่ยนะครับไอ้ที่เราเกิดอยู่เนี่ยมันมาจากอะไร เราจะบอกว่ามาจากกรรมถูกต้องครับแต่อะไรล่ะเป็นตัวก่อกรรมก็ขันธ์ทั้งห้าของเราครับเป็นตัวก่อกรรมไม่ใช่จิตนะขันธ์ทั้งห้าหนึ่งก็คือร่างกาย นะหรือธาตุทั้งสี่ นะหรือสิ่งที่เราเรียกว่ารูปอีกขันธ์ทั้งสี่คือกระบวนการทางความคิดการทำงาน นะครับของจิตก็คือการรับรู้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกาย นะครับรู้แล้วรู้สึกว่าชอบไม่ชอบเฉยๆและหลังจากนั้น ก็จะเก็บจำสะสมในความรู้สึกนั้น และสุดท้ายเมื่อเราเกิดอุปทานความเป็นตัวตนของเราขึ้นไม่ว่าจะเป็นคนเป็นหมาเป็นแมวเป็นเทวดาอะไรเราก็จะปรุงแต่งเพื่อจะตอบสนองความเป็นตัวตนและจะเกิดอาการที่เรียกว่าอารมณ์ โกรธเคืองดีใจเสียใจอะไรก็ว่ากันไป โลภ นะครับอาฆาตพยาบาทอันนี้แหละครับ เป็นตัวที่ก่อกรรมให้เป็นเกิดที่ผมเรียนตรงนี้ก็เพื่อจะบอกว่าอ้าวก็กรรมเห็นไหมล่ะมันมาจากกระบวนการของขันธ์ห้า แต่สรุปรวบยอดเลยมันมาจากอะไรแท้จริงแล้วมันมาจากความคิดของเราความคิดมาจากเครื่องมือการทำงานของจิตเพราะฉะนั้นเราต้องบริหารจิตให้เครื่องมือการทำงานที่มันทำงานมาเนี่ยเรารับรู้เท่าทันในปฏิกิริยาอันเป็นธรรมชาติของมัน ปฏิกิริยาเป็นธรรมชาติของมันคือปฏิกิริยาที่เป็นไปตามผัสสะหรือตามสัมผัสเนี่ยรูปรสกลิ่นเสียงกายสัมผัสตาหูจมูกลิ้นกาย นี่แหละครับถ้าเรารู้เท่าทันมันว่าเฮ้ยความจริงมันก็ดำรงของมันตามธรรมชาติอย่างนี้เปลี่ยนแปลงนะไม่จบไม่สิ้นนะหมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่มีตัวตนที่แน่นอนไอ้ตัวตนที่แน่นอนมันอยู่จากศัพท์ภาษาที่เราไปจับมันมาอ่าถ้าเราบริหารจิตเดินไปสู่จุดนี้ แล้ว วันหนึ่งจิตมันตกผลึกไม่ยึดในตัวตน นั่นแหละครับก็คือการเดินเข้าสู่ เส้นทางแห่งการไม่เกิดมันพูดง่ายรู้ได้ แต่การทำให้จิตตกผลึกเนี่ยมันยาก <laughs> นะผมเองนะครับโอ้กว่าจะรู้กว่าจะเข้าใจและนำมาแลกเปลี่ยนกับผู้สนใจใฝ่ธรรมทั้งหลายเนี่ยนะครับ ต้องเรียนเลยว่าใช้เวลาเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ ปีมันกว่าจะถึงตกผลึก แต่ตกผลึกแล้วเนี่ยนะมันยังทิ้งไม่ได้ แต่วันนี้เนี่ย เรามา ลำดับความเข้าใจ ในเบื้องต้นที่ครูบาอาจารย์สอนมาว่าความจริงการเลือกไม่เกิดนะมันต้องก้าวเท้าแรกไปให้ถูกต้องก่อนการก้าวเท้าแรกไปถูกต้องคืออะไรหนึ่ง ต้องเชื่อว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีจริงอุบัติขึ้นมาเพื่อสอนเรา จริงสิ่งที่จะสอนเราคือสอนว่ามนุษย์ และสัตว์ทั้งหลายล้วนเวียนว่ายตายเกิดไปตามกฎแห่งกรรมอันเรียกว่าทุกข์และในความทุกข์ที่ ได้บังเกิดแห่งการเวียนว่ายตายเกิดก็ต้องไปหาเหตุ ที่เกิดทุกข์ผมสรุปเลยนะตอนนี้ว่าเหตุที่เกิดทุกข์ก็มาจากอะไรก็มาจากความคิดกระบวนการความคิดก็เหมือนผมได้เรียนไปแล้วเพราะนั้นเหตุการเกิดมาจากความคิดหลังจากนั้นก็ต้องเชื่อว่าเราสามารถดับเหตุแห่งการเกิดได้และวิธีการดับเหตุแห่งการเกิดมันก็มีวิธีทางของมัน นั่นก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเรามักจะมาเน้นว่าเฮ้ยการที่จะเดินเข้าสู่หนทางแห่งการที่จะไม่เกิดนะก็คือมรรคมีองค์แปดแต่ถ้าศึกษามากๆเหมือนผมสับสนระหว่างมรรคมีองค์แปดเอ้าเขาบอกยังมีโพปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอีกโอ้โหและอะไรมันซ้อนทับกันอันไหนก็ตั้งข้อสงสัยอะไรจะเกิดขึ้นก่อนขึ้นหลังผมก็เอาประสบการณ์มาแลกเปลี่ยน กับ ท่านผู้สนใจใฝ่ธรรมว่าอย่าไปติดศัพท์ภาษานะ อย่าไปสนใจมัน พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็บอกว่า สี่อย่างนะที่ท่านทำไม่ได้หนึ่งอย่างอันสำคัญมากคือท่านไม่สามารถ ใช้ภาษามาสื่อความหมายของหลักหรือกฎธรรมชาติหรือสภาวะธรรมชาติที่ดำรงอยู่ได้ มันก็คือการสภาวะจิตที่มันจะต้อง พัฒนานะครับยกระดับ ซึ่งต้องทำพระองค์ท่านก็ไปจำความเพื่อจะให้ได้ข้อสรุปในรูปแบบต่างๆมาสอน ตามแต่ละบุคคลประมวลมันคำสอนขึ้นมาแต่เราเนี่ย นะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ว่าทำง่ายๆจริงๆก็คือการบริหารจิตของตัวเองให้ดีซึ่งการบริหารจิตที่ว่าเนี่ยนะครับหลายคนก็บอกโอ้ยต้องมาทำสมาธิสมาธิแยกเป็นสมถะวิปัสสนา ผมว่าเอาก็ศัพท์ภาษาอีก นะแต่เอาแน่ๆนั่งสมาธิเฉยๆสมถะนะ ครูบาอาจารย์ทุกรูปต่างบอกว่ามันก็ได้อะสงบอะแต่ไม่ใช่ทางที่มันจะดับได้หรอกนั้นการดับได้คืออะไรการดับได้คือการใช้ปัญญาที่ปัญญาจะเกิดขึ้นได้แหละ ก็คือเกิดขึ้นจากการบริหารจิตด้วยปัญญาที่ครอบว่า สรรพสิ่งมันเป็นแบบนี้อนิจจังทุกขังอนัตตามันเกิดขึ้นมันดำรงอยู่และมันเปลี่ยนแปลงของมันไปเป็นแบบนี้รวมทั้งตัวเราพอเราเข้าใจตรงนี้นะครับเราก็ไตร่ตรอง หาข้อสรุปเรื่อยๆว่ามันไม่จริงในความเป็นตัวเราสรรพสิ่งทั้งหลายก็ไม่จริงมันก็ดำรงอยู่เราไปเรียกชื่อมันอย่างนั้นอย่างนี้นะชื่อนั้นเป็นสมมุติความจริงมันก็เปลี่ยนแปลงของมันไป ดังนั้น คุณต้องข้ามชื่อที่เรียกเสีย ข้ามชื่อที่เรียกนะสมมุติคือชื่อที่เรียกสภาวะจริงมันดำรงอยู่แบบนั้นเมื่อเราสัมผัสกับมันด้วยตาหูจมูกลิ้นกายเราก็จงรู้ว่าอ๋อมันเป็นของมันเช่นนั้นเองการรู้ว่ามันเป็นของมันเช่นนั้นเองจนจิตมันรู้ไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆนะครับวันหนึ่งมันก็จะสลัดทิ้งผมยังไปไม่ถึงขั้นสลัดทิ้งนะครับ แต่ มันจะมีอาการบางอย่าง ที่ ครูบาอาจารย์ยืนยันว่าเราเดินมาเบื้องต้นเนี่ยถูกแล้ว เช่นหนึ่งเราไม่กลัวตายแล้ว หลังจากที่เราเชื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามี เราเชื่อว่ากฎแห่งกรรมที่พระองค์ท่านสอนมี จริง และการไปให้พ้นไม่ เวียนว่ายตายเกิดคือเลือกที่จะไม่เกิดเนี่ยทำได้จริงและโดยการพิจารณาความตายเป็นตัวตั้งนั่นเป็นตัวที่นำพา ให้จิตเนี่ยสรุปและสลัดทิ้ง การยึดมั่นในตัวตนได้ เพราะความตายเป็นสิ่งที่สัมผัสง่ายเห็นง่ายพ่อแม่ปู่ย่าตายายตายเพื่อนตายบางคนน้องตายลูกตาย มันได้สัมผัสตลอดเวลาและ สิ่งที่ต้องใคร่ครวญที่สุดก็จะหมุนกลับมาที่ตัวเราว่าเราก็ ตายอย่างแน่นอนนี่แหละครับคือการเลือกที่จะไม่เกิดขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านครับ